ข้อนี้เขาบอกว่าแผนภูมิวงกลมแสดงการรับสมัครเข้าเรียนม.1 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งปีการศึกษา 2562โรงเรียนแห่งนี้จะรับสมัครนักเรียนชั้นม.1 ในปีนี้จำนวนทั้งหมดกี่คนอยากรู้ทั้งหมด คราวนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันมีข้อตกลงของการเขียนแผนภูมิวงกลม ว่าทั้งหมดของเขาเนี่ยในแผนภูมิถ้าพูดกันในรูปของเปอร์เซ็นต์ เต็มวงจะต้องบรรจุ 100% ครบโอเคไหมวงกลม1วงวงกลม1วง ถ้าพูดในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์มันก็คือ 100% ถ้าครูน้ำพูดในรูปแบบขององศา องศาก็คือครบ1วงกลมหนูรู้ไหมว่าครบ1วงกลมกี่องศา360 องศาค่ะมันคือวงกลม1วงถ้าครูน้ำพูดถึงองศา มันจะกลายเป็น360องศาค่ะ โอเค อ่ะคราวนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดเป็นองศาหรือเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนูจะต้องเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้หมายความว่าหนูอาจจะต้องแปลงทั้งวงนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยหรืออาจจะต้องแปลงทั้งวงนี้ให้เป็นองศาไปเลยแต่มันต้องมีวิธีการเทียบ คือถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนจากองศาครูน้ำให้สูตรนะสูตรอ่ะให้สูตรก่อน เปลี่ยนจากองศา ให้ไปเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะ ให้เราจัดการคูณมันด้วย100ส่วน360นี่ให้สูตรเลยนะ ให้สูตรเลยจริงๆมันมาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่ณเวลานี้เราไม่คุยละเอียดขนาดนั้นแล้วเนาะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์คูณ100หารด้วย360ก็คือคูณ100ส่วน360ไปเลยแต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์ให้ไปเป็นองศา ให้ทำการสลับตัวเลข คูณ360แล้วหารด้วย100โอเคไหมครูน้ำให้สูตรแล้วนะให้สูตรแล้ว อ่ะข้อนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาสูตรไหนดี ได้หมดแล้วแต่ไม่มีใครบังคับ คราวนี้ keyword คือ เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้ส่วนตรงนี้218เนี่ยเขาบอกเปอร์เซ็นต์มาตรงนี้ตืดตรงนี้องศาตรงนี้เปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้ามีความเป็นไปได้ถ้าเรารู้ว่า ทั้งหมดเนี้ยมันกินพื้นที่ไปเท่าไหร่แล้วเช่นคุณน้ำบอกว่าทั้งหมดเนี้ย 90% ละสมมุติ แสดงว่าอีกชิ้นตรงนี้คือ 10% แล้วเราก็เข้าไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ 10% คือ218คนทั้งหมดคือ 100% กี่คนนี่คือวิธีเทียบธรรมดาง่ายๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่เราต้องเปลี่ยนไอ้ช่องเงื่อนไขพิเศษ ความสามารถพิเศษ แล้วก็ในเขตพื้นที่บริการให้มันเป็น หน่วยเดียวกันก่อนจะองศาหรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่คราวนี้หนูลองดูเลขตรงนี้ง่ายๆครูน้ำเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์ละเพราะฉะนั้นอยากจะเปลี่ยนช่องนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครูน้ำก็เข้าสูตรเลยแสดงว่าฉันอยากเปลี่ยนองศาไปเป็นเปอร์เซ็นต์ อยากจะเอาองศาไปเป็นเปอร์เซ็นต์สูตรก็คือใช้สูตรบรรทัดบนนึกออกปะ เอา35องศา คูณด้วย100หารด้วย360ซึ่งครูน้ำบอกเลยว่าเลขไม่ลงตัว เลขไม่ลงตัวเขียนว่าไม่ลงตัวดีกว่าเลยไม่เอาคิดเลขมาแล้ว เลขไม่ลงตัวเลขไม่สวยเลยเป็นเศษส่วน เลยเปลี่ยนใจงั้นไม่เปลี่ยนองศาเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นองศาค่ะเลขคิดง่ายกว่าเยอะเลย เราจะเปลี่ยน เปอร์เซ็นต์เป็นองศาเพราะฉะนั้นหนูต้องทำข้อสอบแบบดิ้นไปมาได้แล้วเลือกทางที่ง่ายกว่าเนอะปะเราจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นองศา ง่ายกว่าเยอะมาก เลขตัดง่ายสบายสบายเปลี่ยน 45% เป็นองศาเอาเปลี่ยน 45% ตรงนี้นะคุณเอาสูตรนี้นะ เอา 45 ตั้งคูณ 360 ส่วน 100 คิดเลขให้หน่อยว่าช่องนี้กี่องศา ตรงนี้ด้วยเอา 15 ตั้งคูณ 360 ส่วน 100 คิดเลขให้หน่อยว่าตรงนี้กี่องศาอ่ะรอค่ะรอ แสดงว่าตรงนี้ฟิกแล้วนะไม่เปลี่ยนนะตรงนี้คิดด้วย35 องศาเนาะขอ2อันนี้ให้หน่อย 45% เป็นกี่องศา 15% เป็นกี่องศา 45% คือ162องศาเก่งมากค่ะ162องศาเห็นไหมเลขสวยกว่าเยอะเลยเนาะ เลขสวยกว่าเยอะเลยอ่ะช่องนี้162องศา162อีกอันนึงล่ะ อีกอันนึงล่ะ วงไม่ค่อยสวยเลย ฟืบ 45% มาแล้วอ่ะแล้ว15% ล่ะ 15% คือ54องศาเก่งมากค่ะ54องศาฟืบโอเคนะครบแล้วนะ รู้เงื่อนไขพิเศษแล้วรู้ความสามารถพิเศษแล้วรู้เปอร์เซ็นต์องศาในเขตแล้วก็จะเหลือ ชิ้นที่เรา ไม่รู้ แต่เรารู้ได้ เรารู้ว่าทั้งวงเลยอะต้องได้360ใช่ไหม มันไปแล้วเท่าไหร่อ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้ในเขตตรงนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะต้องเป็นกี่องศากันนะ องศา ของ องศาคุณน้ำเขียนภาษาไทยดีกว่า ขนาด องศาของนอกเขต คิดเลขให้หน่อยแล้วเหลือเท่าไหร่ ทั้งหมด360ใช่ไหมลบ e 3ช่องที่เรารู้มาแล้วทิ้งไป54บวก35บวก4บวก162หนูจะเหลือขนาดองศาของนอกเขตเป็นเท่าไหร่นะ เป็นเท่าไหร่นะ109องศาเยี่ยมมากๆ109องศาเก่งมากคราวนี้ไม่ใช่เรื่องยากลูก เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดานี่แหละ เรารู้ว่าอ๋อ218คนคือ109องศาใช่ไหม218คนคือ109องศา109องศา คิดเป็น218คนบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาเทียบ บัญญัติไตรยางศ์ บัญญัติไตรยางศ์ โอเขียนลอยไปถึงดาวอังคารแล้ว ได้อยู่เนาะ โอเค109องศาคิดเป็น218คนแต่เราต้องการทั้งหมดเนี่ยคำว่าทั้งหมดในที่เนี้ยคือเขาอยากรู้ที่360องศา360องศา เทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ใช่เรื่องยากเราสอนกันมา เยอะมากแล้วคือวิธีการเทียบคือขวาหารซ้ายคูณล่างการที่เอาขวาหารซ้ายคือหาตอนหนึ่งหน่วยก่อนคูณด้านล่างคือคูณจำนวนที่เราต้องการรู้เข้าไปนึกออกปะขวา หารซ้ายคูณล่าง จบแล้วแค่นี้ได้คำตอบ easy ไหม ง่ายมากแล้วเลขก็แบบตัดง่ายสุดๆไปเลยอันนี้ตัดได้2กลายเป็น2คูณ360ได้720คนค่ะ แค่นี้เองจบจำนวนทั้งหมดคือ720คนค่ะ